จ๊ะจ๋ายิ้มแฉ่ง ทุกคนขอโทษนะคะที่โพสต์คลิปช้า ก็คือวันนี้เนี่ยเรามาเชียงใหม่ แล้วก็เจอนี่ค่ะ หนึ่ง
เลย
เราเจอไอ้คนนี้นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วเราก็จะมา บอกด้วยนะคะว่า จ๋าเนี่ยจะไม่ค่อยว่างด้วยเนาะเพราะว่าไปเที่ยวบ่อยแล้วก็ไม่มีกล้องที่ทนทานเนาะขนาดตอนนี้ยายแต่จำโทรศัพท์แตกยังไม่ได้ติด ยังไม่ได้ติดจอใหม่เลยอะ
สลัด ไอเธอสลัด สลัดเลย
โย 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 โย
อะไรอยู่
ใครรู้จักก็ถ่ายมาด้วยนะ
ก็คือจ๋าจะพาไปทัวร์บ้านที่เชียงใหม่นะคะนี่ห้องนอนค่ะห้องนอน
นอนข้างบน
ห้องนอนก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยววางตุ๊กตาก่อนแล้วกันชอบกอดตุ๊กตา
แถวเรียกว่า
ก็คือข้างห้องนะคะเป็นหน้าบ้าน หน้าบ้านเลย ไปพี่จ๋าซื้อก่อนนี่หน้าบ้าน วันนี้ก็โต๊ะเครื่องแป้งของย่าตรงนี้ก็เหมือนกัน ต้องเป็นที่นั่ง ก็ลิ้นชักแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแต่ตู้เสื้อผ้าจริงๆตรงนี้ ต่อไปก็เครื่องซักผ้า นี่ก็ลังน้ำเลย ห้องน้ำ
แม่ไปดูหมอน หมอนข้างบนเป็น
นี่ นี่คือ รังรังอะไรไม่รู้ ก็ เชลฟ์อันนี้ก็ ซิงค์ล้างจาน นี่ก็โต๊ะทานอาหาร อันนั้นก็หน้าบ้านไม่ใช่สิหลังบ้าน
อยู่ข้างล่างอยู่นิดเหลือนิดเดียว
ตรงนี้หลังบ้านนะเก้าอี้ส่วนตรงนี้ก็เป็น
คุยกับใครอ่ะ
ข้างล่าง
อืม
จ๊ะจ๋า
ถ่ายคลิป
เก็บรองเท้าเข้ามาหมดเลยเดี๋ยวปิดประตูละเก็บรองเท้าออกมา
โอเค ให้ทุกคนรอก่อนแป๊บทุกคน บ้านก็มีอยู่แค่นี้ <laughs> จะพาทัวร์ทำไม แต่นี่ก็ เกินหนึ่งนาทีแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์อ้าวนี่ลืมไป ก็คือห้องของ คุณปู่ แต่เหนือเขาเรียกพ่ออุ้ยนะคะ ก็กระจก <laughs> ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย ไม่เอาคลิปยาวมากหรอก